สบายดีสวัสดีครับพบๆกับบ่าวจอนนี่คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะเฮาสิมาเฮ็ดอันหมกไก่เด้อพี่น้องมื้อนี้กะตอนนี้กำลังมาเก็บอันผักอีตูอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีแม่ครัวเด้อพี่น้อง เอ้ยแตงเพิ่นเป็นแม่ครัวเด้อแม่แตงเพิ่นเป็นแม่ครัว
บ้าน สบายดีจ้ะ โหลดถม
รถถมพี่น้องเพราะว่าอัน
ที่ดินเขาเจ้า
เจพลาเพิ่นเอาดินมาใส่เฮือนเด้อพี่น้อง เฮือนมันมันบวมน้ำเนาะเลยดินมาใส่
ผักสวนครัวก็หายเบิด
ผักสวนครัวหายหมดเลยพี่น้อง <laughs>
แล้วปลูกเอาใหม่
แม่นปีหน้าพุ่นละปลูกกันยามฝนปีหน้าพุ่นละ
บ่แล้วเดี๋ยวนี่ก็ปลูกได้นี่
โอ้ รดน้ำเอาบ่
ว้าว ฮะ
รดน้ำเอา
อืม
เก็บผักอีตูไปใส่หมกไก่พี่น้อง
เพิ่นสะแล้วแล้วก็ปลูกนะ
มะเขือเราก็บ่ตายบ่ย้ายมาแบบนี้นะ
ว้าของแห้งค่อยก็ได้
ไปพี่น้องเบิ่งอันสวนครัวผักสวนครัวใหญ่มาอยู่พี่เบิด
โอ้ เรื่องบ่เนาะ
<laughs>
ตายอะติหากบ่พริกนะบ่ตายดอกเดี๋ยวจึงเอาขุด
บ่ตายแล้วมาผิดกับอันมักอันเขือนะ
มื้ออื่นจังสิขุดถม
คาเปาอยู่ นี่พี่น้องบรรยากาศรอบๆปะ
หักงามเด้เขาหักปลูกใส่แบบนี้นะ
งามมาแล้ว ต้นกล้วยกับพี่น้องเอ้ยล้มสิได้หัวค่าบ้านนี่
น้องซาก
หัวค่าป้าเนาะ
ตัวละถมเบิดตัวนี้
บ่เป็นหยังดอกบ่ตายแล้วมันขึ้นอยู่ดอก
อืม
เอาอย่างบัดนี้
ไว้มะขามอ่อน
ใบมะขามโอ้พี่น้องต้นมอนก็มีเด้อใส่น้ำปลาแดกแซ่บๆไอ้นี่ เอาใบมะขามอ่อนพี่น้อง ต้นกล้วยเฮากะโอ้ ทันเฮาเข้าอยู่บ่เนาะ
คันอยู่เนาะ
ใกล้สิฮอดเฮาก็ตัดเลยเนาะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ตัดเลยพี่น้องต้นอันตัดเครือกล้วยไปไว้เดี๋ยวก็สุกแล้วนี่ เพิ่นไปเก็บมักอะไรพี่น้อง ใบมะขาม นี่อันนี้กะ หังนกพี่น้องเลยต้นกล้วยกินเป็นหังนกเด้อนี่ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง เฮ็ดหมกอันไก่กินข้าวแลง อันล้างผักเป็นนึ่งกันกับหมกป่าแม่นบ่
เขาใส่กระมกได้นี่นะ
ใส่หมกเลย
ตัวนี้อ่ะ
โอ้
ตัวหนึ่งก็ต่างหาก อันนี้เขาจะเอาเหมือดกับปลาได้นี่นะ
โอ้หมกใส่นำกันเลย
อืมจักหน่อยใส่พวกนี้นะ
แม่นเพราะว่าพี่น้องหมกปลาใส่กะหล่ำหรือว่าใส่อันหัวปีก็ได้เนาะคันเรามี
อืม เขาปีเขาบ่มีเขาใส่กระลำ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจ๊
<laughs> เจ๊เจี๊ยบก็มาบัดนี้ <laughs> เจี๊ยบพนาเพิ่นเบิ่งอันคลิปอันเจ๊เจี๊ยบพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็สีหนึ่งกินกับอันนี้ค่ะ
โอ้ยสินึ่งกันกลับเลยพี่น้องเด้อ จนนี้มักมักแต่นึ่งอันผักกะหล่ำนะพี่น้องเพราะว่าออกรสชาติเอามันหวานเนาะ
ลืมค่ะ
นึ่งสุกๆแต่คันมันนึ่งบ่สุกก็บ่ค่อยมักปานใด
ต้นหอมก็เหี่ยวเหี่ยวพี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวใส่กับหมกปลาก็ได้ โอ้ย หามีดกับบ่เห็น
<laughs> มีดหรือมื้อหน้าปลาใหญ่ปอกก่อยเมื่อวานนี้พี่น้องเบิด อันมีดเพิ่นอันไปหาหน่อมานี่กะจักว่าไปใส่บุ
เล็กเนาะ
เนี่ยพี่น้องสิให้เบิ่งผลงานนี้เด้อ ผลงานวันนี้กะนี่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
จิตรอเนี่ยมันเห็นอะไร
จิรอนี่นะว้าสิออกมาแล้วจิรอ
เนี่ยมันออกเว้ยแล้วมันจะเนี่ย
บอกดอก พี่น้อง มันเทียนเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้
เดี๋ยวที่หนึ่งใส่กันมาเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวที่หนึ่ง ใส่หัวน้ำกันเลย
มันเทียนฮะ
อืม
บ่เคยกินจักเทื่ออยากลองกินลองเบิ่งดู เบิ่งอันอ่อนอ่อนพี่น้องอยากลองกินเบิ่งอยากกะสดๆนั่นคือสิแซ่บ
มันก็พักนางตูเด้อ
ผักนางตูพี่น้อง
ใบแมงดักว่าเขาจะเอิญ
บ่ฮู้เด้เอิ้นผักอีตู้คือกันนี่ติ
ใบแมง เออก็เอาหน่อยเดียว แล้วที่ขายบ่ลูก มกไก่เด้สะไก่มีบ่
ฮะ
มกไก่หรือมกป่า
มกป่าบ่
ว่าตอนไปเก็บไผ่ตู้เคยได้ยินว่ามก
มกป่า มกไก่เลยมกป่าฮะ
<laughs>
<laughs> พี่น้องก็ว่าผิดว่าเธอก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจนนี้ก็สับสนระหว่างมกไก่กับมกป่า
เราได้ยินนะว่ามกปลาเออมกไก่
<laughs> ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมกป่าเด้อ
บ่ได้ เอาไว้สะก่อนลูก เอาไว้สะก่อนมื้ออื่นจึงกิน
เดี๋ยวมื้ออื่นจะนี่สิเฮ็ดมกไก่พี่น้องมื้อนี้เอิ้นแตงเฮ็ดมกปลาแล้วก็ยา
เดี๋ยวเอาน้ำมาตำก็ด้วย
พี่น้องอันหัวสิไข่ก็เอาไปตำผักอันยังบ่ได้ตำแม่นบ่ล้างก็ใส่เลยบ่ ผักนางตู้ผักอีหยังอะนะ
ใส่เลย บ่ได้ตำพวกมันนะคะ มักพริกเด้อ
มักพริกใส่พริกสดพี่น้องแล้วว่าไผมีข้าวเบื่อก็ใส่ข้าวเบื่ออันนี้อันเฮาบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเฮาบ่ได้จงข้าวเบื่อเพราะว่าเฮาบ่ได้มาข้าวตอนสวยพี่น้อง
ข้าวเบื่อบ่มี ข้าวเย็นเดือดหลายบ่ได้มา
แม่นข้าวเย็นเหลือหลาย มื้อนี้ให้เอื้อแตงเพิ่นโชว์ฝีมือหมกอันปลาแล้วมื้ออื่นจอนนี่ก็สิโชว์ฝีมือหมกไก่เด้อพี่น้อง สูตรบาโจนี่หมกไก่มีใบมะกรูดมีหยังคันคันว่ามีมะแข่นพร้อมมักอันใส่มะแข่นแฮ่งมักเด้อพี่น้องสิหมกไก่ใส่ร้อน
มีบ่ มะกรูดเขามีบ่
อยู่ตู้เย็นทำมันเบิดแล้วบ่
ไปตลาดลืมบอกซื้อมาเนาะ
บ่ได้มีใด
ซื้อมาใส่ตู้ไว้
เฮาหาซื้อได้แล้วบ่ได้มี
บอก
อืม
บางมื้อนะหลายหลายเขาจะเอามาขาย
นั่นแหละมันบางมื้อพวกหมูพวกหยังคือกันนะมื้อมีมื้อบ่มี
บ่เอาน้ำยานอกจะก็มีหรือบ่
หมกไก่ก็สิใส่อันร่อนพร้อมพี่น้องใส่ร่อนใส่ใบมะกรูดใส่ข่าใส่ข่าใส่หยังนี่แหละตำตำใส่นำกัน ไก่ก็สิฟักมุ่นๆฟักทั้งกระดูกเลยพี่น้องกระดูกก็ฟักฟักไปนำกัน ฟักจนมุ่นๆแล้วก็ละเอียดแล้วเราค่อยมาอันนั้น
อืม
มื้ออื่นจอนนี่เขาสิโชว์ฝีมือแซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง ตำตำพี่น้องตำตำ
ตำเครื่องเองเนาะ
แม่น
สีหอม
แซ่บแท้แน่นอนอะตองเราพออยู่บ่
อืม
ตองเราคือบ่เอามาพร้อมพออยู่บ่
ก็อยู่ใส่ว่าเออนั่นมันไม่ตรงพ่ออยู่แล้ว
เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าอันค้างหม้อนึ่งไว้หม้อนึ่งก็สิร้อนฟดบบๆๆแล้ว <laughs> หม้อนึ่งหั้นพร้อมอันเอาลงแล้ว
มะเขือเทศเขาอยู่ใส่
ตู้เย็นบ่ใส่มะเขือเทศพร้อมบ่พี่น้องสูตรเพิ่นก็ใส่หลายอย่างทางสูตรบ่าวจอนนี่หมกปลานี่ก็คืออันซอยอันเอาผักอีตู่ใส่ตำหอยเคือตำหยังใส่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็คือหมกเลย
ใส่สุ่มแต่ว่าจังแซ่บ
แม่นพี่น้องเอ้ยไปกินหลายไปกินหลายบ่อนก็ได้กินแบบหลายแบบพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินหมากแคนโดนโดนแล้ว
คนคน คนลาวคือกันเฮ็ดเฮ็ดกินบ่คือกันเลยเนาะ
แม่นคนลาวคือกันแต่ว่าเฮ็ดกินบ่คือกันพี่น้องเหนือใต้กลางภาคใต้เพิ่นบ่ได้อันบ่กินหมากแคนแต่ว่าภาคเหนือเพิ่นกินหมากแคนจอนนี่ก็มักกินคือกันเด้อหมากแคนน่ะตำตำหมากแคนใส่นี่โอ้สดแซ่บ
ทางเหนือทางใต้ทาง มันบ่มีในบ้านเฮานะ
หอมหอม แม่น
เคยเห็นบ่หรือว่าค่อยบ่จักบ่
มันบ่มีดอกมันขึ้นอยู่ที่แถวภาคเหนือ
บ่เป็นในไหนว่ามันแค่
แม่น มักอีน้อยนั่นแหม
เออ
เป็นพวงเป็นพวงอีน้อยเป็นปุ่มอยู่
ที่แม่นบ่เคย
ใส่เครื่องลงไปพี่น้อง
เด้บ่อยากแดกปานใดข้าวเบื่อบ่ปน
แม่น
มันมันสิเข้ากันอยู่บ่บ่ใส่ข้าวเบื่อนี่
ข้าวคือกันแล้วแต่เราอันบ่ใส่ก็
บ่เราเคยเราเคยแต่ใส่ข้าวเบื่อเด้นำ
แม่นพี่น้องหมกปลาต้องใส่ข้าวเบื่อจ้ำข้าวเบื่อสุกๆแล้วก็จ้ำซี้เนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ใส่ก็ได้พี่น้อง
อันนี้ก็ผงนัวเด้อจ้า
ผงนัวพี่น้องใส่ลงไปใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายก็เปลืองเด้อ <laughs> รสดีจ้ารสดียั่วๆเรานี่เฮ็ดเหี้ยมาสวยนี่
อืมบ่ดีหยังคือมาถูอยู่
<laughs>
เค็มบ่จ๊ะ
บ่เค็มดอกใส่ปลาแดกอยู่บ่
ใส่ปลาแดกปรุง
พี่น้องเครื่องปรุงเราก็ยั่วๆเด้อมื้อนี้น่ะ
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกพี่น้องใส่ลงไป
เค็มบ่จ๊ะอันนี้
บ่เค็มดอกเอาลิ้นแตะเบิ่งแล้วไปเฮ็ดแล้วเลย
ว่า บ่นะ
อีหลีได้
โอ้ยลืม
เอาเห็นอีเมียอยู่เฮือนเอาอันเราอัน ตักมาหน้ามาแล้วก็แตะแตะแม่นพี่น้องใส่ผักลงไป
นี่กับผักนะพี่น้อง ตอนปลาก็สิบ่เห็นเด้อเฮาหมักผักนะเฮานะ
ว่าบ่ <laughs>
เฮาเป็นคนหมักกินผัก
พี่น้องสูตรไผสูตรมันเด้อ พี่น้องหลายคนก็สิสูตรอีกแบบนึงเห็นบ่ล่ะ อันนี้ก็สูตรอีกแบบอันสูตรของแม่แตนเพิ่นก็สูตรอีกแบบนึง
อืม บ่ค่อยเข้มข้นนะ
แม่นเข้มข้นพี่น้องเด้ หมดแล้วบ่เครื่องใส่เฮา
หมดแล้ว
บัดนี้เฮาก็ สิได้เอาใบตองมาหมกพี่น้อง หมกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ อัน
สิล้นอยู่แล้วเนาะ
ใส่ตองเดียวหรือว่าใส่สองสามตองก็ได้พี่น้องเพราะว่าเฮาหมกเฮาบ่ได้อัน เฮาบ่ได้ขางไฟเด้ แต่ส่วนหลายก็คันตองหลายก็ใส่อันจักอัน สองตองพี่น้อง จอนนี่เป็นคนเฮ็ดหมกนี่บ่เป็นแต่ว่าฮุบๆเอาได้จอนนี่เฮ็ดหมกนี่นะ อีหลีเฮาอยู่เรือนเฮาเฮ็ดฮุบๆเอาได้เฮาเฮ็ดหมกบ่ได้เป็นได้
เป็นอยู่มัน
เด้โอ้ยหมกงามอยู่พี่น้อง เนี่ยหมกงามอยู่เพิ่นเฮ็ด
อ้าวไปจังตองมันบ่อย่างนั้น
แต่ว่าตองบ่งามเนาะ
อืม
แต่หมกหั้นงามอยู่ ฮุบเอาได้เฮานะฮุบๆเอาตอกมัดเลยได้
เอาไปตองให้อีกนะบ่เปบ่ได้พอได้คิดว่าสิพอ
<laughs>
ปกติต้องเอาสองเนาะจังนี้
แม่น
อืม
เอาตองใหญ่แต่ว่าลงกอง
บ่เดี๋ยวเราสิเอาอันนั้นเอา
โอ้ นี่พี่น้อง
เป็นคุยกับผู้บ่าวบ่
มกมกมก พี่น้องมกงามอยู่เด้อเด้ <laughs> มื้ออื่นหาเบิ่งมกไก่บ่าวจอนนี่เด้อสิฮุบฮุบฮุบโลดแล้วบ่ได้งามเด้อ <laughs> บ่งามบ่เกี่ยวกับงามหรอกพี่น้องแซ่บความอันอยู่ที่ความแซ่บเราเป็นพอ
เดี๋ยวเราสิเฮ็ดอันนี้เอา
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็งามคือเก่าพี่น้องนี่นี่ก็มกอีกวิธีหนึงนี่นี่ นี่
ฮุบเอา ฮุบฮุบเอาคือกัน
ป๊าดพี่น้อง มาลุ้นกันว่าจะได้จักมก พี่น้องคิดว่าตองสิพอคิดว่าหมกไปน้อยกะ
เอาไปหนึ่งก้อนอันนี้
ไปเอาตองอีกพี่น้อง
เอาไปหนึ่งก้อนสุดหนึ่ง
หนึ่งก้อนบ่
อืม
พี่น้องเดี๋ยวนี่เสียไปหนึ่งก้อนสุดก็อันนี้แล้วก็ไปไปเอาตองอีก
อันนี้เขาเอาไว้มกกินไว้กินมื้ออื่นอันนี้
แมนสิไปเอาตองอีกกะสิมาหมกอีกพี่น้อง ตองเอาบ่อึดดอกอยู่หลังบ้านตองกล้วยพี่น้องเอ้ยหลายๆเดี๋ยวบัดจุนี่จะไปหมกเลยเด้อแล้วมาเบิ่งว่าตอนสุกสิเป็นจังไดพี่น้องสุกแล้วเด้อหมกปลาของอันเอ้ยแตงพี่น้อง วันนี้เราก็สิได้ไปกินกันเลย ส่งสีแซ่บพี่น้องหอมหอมเพิ่นใส่เครื่องหลาย อันนี้เป็นหมกป่านี่เป็นซัวไก่ที่บัดจุนี่เฮ็ดอันนั้นเด้อ อันนี้ก็หน่อไม้พี่น้องอันนี้ก็ผักกินกับหมกเด้ออันนี้นะ
สบายดีจ้า
สบายดีจังจ้ะพี่น้อง
ไปเฮือนนึงเด้อพี่น้อง
ใส่ปลาลุงใส่ปลาลุง
มาเด้อกินข้าวกับบ้านจุดนี้แล้วกับครอบครัวกันหันษา
เข้ามา เข้ามาบ้านหนา
โอ้ย
แล้วก็
ไม่เห็นบักตาเห็นแต่หัว
นั่นแหละไปเห็นดอกว่านะ
ข้าวน้อยเหรอ
ไปบอกให้น้อยอ่ะสบายดีไหมเห็นแล้ว
วันนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเลยพี่น้อง
ที่ไปอยู่
สบายดีนะไหมลูก
นั่น ปลาลุง
ไปลง
ก็ได้แต่ป่าลงสบายดีไปแส
สบาย
มันข้างบ่
แล้วเป็น
ลูกปลาก็จะแซ่บแซ่บ
เขาบอกเป็น
แซ่บอยู่
ปลาลุงเดี๋ยว ไปปลาลุง
พี่น้องเอ๋ยไม่ได้กินมกป่า
บ่เคย
ปลาอย่าง
ปลาหนู
ฮะ
ปลาหนู
ปลาหนูเหมือนกันแล้ว
ปลาหนู
เห็นอยู่บ่หมกปลา
พี่น้อง
ปลาหนู
มกปลาหมู
บ่เคยมาปลาสักกรัมจากเทือเด้อแต่ก็เคยกิน
ใส่เส้นน้ำ
อยู่ไทยเขาขายก็ใส่กระหล่ำเนาะหมกปลาดุกไปเนาะ
เนาะ
ใส่กระหล่ำเนี่ย กระหล่ำเส้น
กระลำนี่บ่ทันสุกเลยนี่
พอดีนะ
บ่หวาน
ซุกๆอย่างบานเนาะ
เนาะ สุกมันสิหวาน
หมกปลาผสุก
ไอ้นกเอาจับมือจับมือมือมือ
แซ่บไหมเออ
มันจะเอาลงพร้อมกันเนาะ
แซ่บแท้แน่นอนไม่ต้องแซ่บแซ่บคักแซ่บแต่ละวันนรกกึกเพราะว่าแซ่บหลาย ปลาหนูปลาจากธรรมชาติปลาเนื้อที่แซ่บออกมา เป็นปลาหนัง
สุกแล้วแต่มันทำบ่ทันเปื่อยค่ะ
หนึ่งน้ำไม้ อาหนึ่งตีต้มบ่ผิด
ต้ม พี่ว่าคือใครกันเด้อ
เอาอีกอยู่ของชิ้นหมูนะ
แซ่บป่ะ แซ่บป่ะ
อิ่มนะ
น้องคุกเบิกสองอันเลย
ถูก
อ่าฮะ
หวานแซ่บป่ะ
สามนี่เด้
สามแล้ว
ถามแล้วป้าบจังฮะ
คุกพายกินกันเลย
แม่ก็ยังไม่ได้กินจักอัน ให้แม่กินนะกว่าค่ะ
ต้องไปให้แม่กินเนี่ยจ้ะ
หมูอีกอ่ะ
ให้แม่ชมตักให้ตี้หมูเฮาปู
เอาน้ำมัน
อยู่หม้อ
เอาน้ำมัน เอาน้ำมันเลยไม่เหลือ
ไปร้อนอย่าง
ตอนจ้าหมักนะ
น้อง
หมูหัก หมักแล้วจ้าหมูหัก
คำมันสุกมันสิหวานครับ
คือ
แม่เขามากดเปื่อยเขาเนาะ
อืม
แอบ
มันบ่หวานแต่มันสุกค่ะ
นี่เขาถามเพิ่น
มาด้วยมันน่ากินข้าวกับชอบควายทุกเกิดหันษา
เอาลงเอาลงพร้อมกันค่ะเอาลง
แซ่บแซ่บ
เนื้อสีขาว
และและ
สีขาวล่ะ สีขาว
มาแมน
แซ่บสีขาว
มาแมน
มันก็แซ่บคือกันมันสีขาว อ่ะบักหลาสั่งสีขาวมันจริง
หมู หมูหมูเป็นแบบนี้ มาแม่พักกัน
สีขาวหมูสีขาวเอากิน
มาแม่
โมเมนเป็นยังสะ
บ่แม่น
อ่ะบักหลาอยากกินสีขาวแม่นติ
นี่เป็นพัก
พักหยัง
ก็จะพิงแม่ติดุ
พักกาด
พักหยังล่ะ อ่ากินหมูสีขาว แซ่บซิมเบิ่งดูอ่ะแม่ให้ซิม
หนูแม่
มันแม่นเป็นอย่างซะ
<laughs> หมกปลาแล้ว
เป็นอย่างอ่ะ
ด่าแม่
เรื่องซั่วไก่มีใบกะเพรา
บอนะ ผักแพรว
เออหอมเสริม
แมนหอมเสริม พี่น้องกำลังจะไปขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อ
มาได้ใส่ไปกะเพรา
สีขาว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กำลังใจบ้านจนี่และกับครอบครัวสุขสันต์หัน
จะจับ
สีขาว
ษาเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไปป้าลุง
สบายดี
subscribe ด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสบายดี
แม่นครับ
ว้าว
จ้า
ไปป้าลุง